เราอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
วันนี้เรามาเดินงานแข่งเรือกันค่ะ เราอยู่ที่งานแข่งเรือจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เราจะพาชมของกินและร้านอร่อยๆกันไป
โอ้ เยอะมากครับ เยอะมาก หมายถึงคนนะ ไม่ใช่ร้านค้า เยอะมากเลยครับ
สิ่งแรกที่เองจะกินคือตะอบ เองรู้มีใครรู้จักไหมตะอบคืออะไร
เฮ้ย พูดเบาๆอายเขา เดี๋ยวเขารู้ว่ามาจากหนองบัว เขาเรียกว่ากบไม่ใช่ตะอบ อันนี้เราพากันแบบสดๆเลยนะครับ นี่ก็ร้านโอ้โหนี่ ร้านเป็นแบบว่าร้านอะหลายร้านอะหมายถึงร้านค้านะ ตังค์ไม่มีอะแต่ว่าอยากมาครับ อยากมา วันนี้เจ๊สาวเลี้ยงครับ อยากกินอะไรจัดไป <laughs> เรามีหน้าที่ กินอย่างเดียวนะครับ ได้ข่าวว่ามีร้านดังๆหลายร้านเลยนะแบบมาจาก TikTok บ้างอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ ก็ โอ้ นู่นนะนู่นนะ โอ้ไก่ก็มีนู่นนะ โอ้โห สุดยอด Amazing นครสวรรค์ Amazing ที่นี่นครสวรรค์นะครับ ที่นี่นครสวรรค์อ้าว มาใครครับเนี่ย
ใครบอก
โอ้โห พาเขาไปทั่วกูอะ รู้จักไม่รู้จักไม่รู้
ฉายาอีจอบอีกฉายาหนึ่งคือ
คืออะไรฮะ
จากร้อยทัก <laughs> เจอใครแม่งทักหมดอ่ะ
จากรอยทัก รักรอยทาโอ้โหขาวจั๊วเลยร้านเนี้ย โอ้นครสวรรค์ครับนครสวรรค์มาได้นะ มีถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
27จ้า
จำได้แม่นเลย นี่ดู ไข่บ้ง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 เลย นี่ยังเดินมาไม่ได้ครึ่งทางเลยนะครับเนี่ยจริงๆหน้าไลฟ์สดมากเลยนะ ฮะ เอง นี่ไงร้านดังที่สุดเลยนี่ ร้านเนี้ย ร้านอะไรวะที่เนี่ยดูดิโอ้โห เบลเลอร์เบล่าหมดของอ่ะ เดินไม่รอกันเลยฮะ เดินไม่รอกันเลย ที่นี่นครสวรรค์นะปีละครั้งฮะปีละครั้ง เบิ่งไป เดินไม่รอกันเลยจ้าเดินไม่รอกันเลยจ้า ว้าว อยากกินอะไรอยากกินอะไร ฝากหิ้วไหมฝากหิ้วไหม ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยจ้ายังไม่ได้ครึ่งทางเลยค่ะ จริงๆปกติก็เป็นคนชอบกินหอยทอดนะครับเป็นคนชอบกินหอยทอดนะครับ นี่ร้านนี้นี่อะไรเอ่ย หอย
หอยเสียบไม้
เสียบไม้อ้าวมันเจ๊แขกไม่ใช่เหรอ หน้าเจ๊แขกไม่ใช่เหรอ สู้หอยเจ๊สาวไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเซ็นเซอร์กันเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์หน่อยเว้ย เราจะเจอใครบ้างอ่ะเอ็งคิดว่าเราจะเจอใครบ้างวะวันนี้เราต้องเจอคนรู้จักดิวะ
พาราด้า
โอ้คนรู้จักจัดไม่
ไม่ต้องเจอใครแล้ว
ต้องเจอใครแล้ว คนรู้จักจัดไม่ใช่น้อยนครสวรรค์เนี่ย
ที่จริงเขาเห็นก้อยผ่านๆเนี่ยนะอีนี่ไปทางไง
เอาเหรอ
เขาเลยต้องจำใจที่จะต้องแบบพูดกับเอง
อ๋อ อ๋อเหรอ เดี๋ยวเราขอเดินแบบตรงๆไว้ก่อนนะเรายังไม่แวะเล่นของเล่นนะครับข้างในจะเป็นของเล่นเด็กนะครับแต่เรายังไม่แวะไป เราไปหาของกินก่อนเพราะว่า เรื่องกินเนี่ยไว้ใจเราอะครับเรื่องเมาอะไว้ใจเธอได้ โอ้ พอมาถึงแยกนี้นะครับเราก็มันจะมี อันนี้คือจุดศูนย์รวมเลยจุดพีคเลยริมน้ำ เห็นว่าวันนี้มีแข่งเรือด้วยล่ะแต่ เรายังไม่ไปเราจะวนซ้ายก่อน มันคือมาอลังการมากนะครับผมปีนี้มีเต็นท์เขาเรียกว่าอะไรวะโดมนี่พิเศษมากเลยใช้โดมแบบกลางแบบดูดิโอ้ ต้องบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคารักษาชีวิตเอ้ยอะไรดีวะเขาเรียกอะไรเดี๋ยวสวยไหม เห็นไหมอ่ะ น่ารัก นี่ขนาดมากับเมียเนี่ย โอเค นี่ครับของโปรด โชคอำนวย ข้างหน้าเราก็มีแข่งเรือนะวันนี้โอ้โหพากเรือได้มันมากเลยตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการถ่ายวีดีโออีกรอบนึงเฮ้ยอะไรวะอ๋อท้าไข่เนี่ย
อยากกินเหรอ
ไม่อยากกินรู้จักเฉยๆไปวนกลับไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เลี้ยงนะน้องเดี๋ยวพี่เลี้ยงให้น้อง
เดี๋ยว จะเลี้ยงเหรอ
เดี๋ยวพี่เลี้ยง
เฮ้ยมันก็ต้องงั้นอยู่แล้วจัดไปดิจัดไปดิ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปถึงมันเด้อ มาคือมาครับผมนครสวรรค์เอ้ยนครสวรรค์เว้ย ว้าย มีของกินนะ ของกินนะ เรียกว่ามารีวิวจริงๆอ่ะรีวิวจริงๆวันนี้รีวิวจริงๆอะไรอ่ะเอา
อยากกิน
ไอ
คือเป็นคนกินน้ำพวกชาอะไรไม่ค่อยได้แต่จะกิน
เอาดิ จัดไปดิสแกนได้ไหม สแกนได้ไหมสแกนได้
เราจะประเดิมร้านแรกนั่นก็คือทำไมชา ทำไมชา ทำไมเธอถึ ค่ะ
พอละ ตัดก่อน episode บ๊ายบาย